พื่อไทยก็
เล่นสองหน้า
เล่นสองหน้าครับผม
สองหน้ายังไงฮะ
ตั้งใจทำให้ก็แบบว่า ขาหนึ่งก็แบบว่าพยายามจะทำไปว่าผลักดันแค่รัฐธรรมนูญแต่ว่าจริงๆเราก็วางแผนไว้แล้วว่าที่จะทำเตะถ่วงเรื่องนี้ออกไปอะครับผม
อย่าไปคิดเยอะครับเอาตามความเป็นจริงที่เห็น
คือเมื่อวานไม่ได้มีการพูดคุยหรือประสานกันเลยอะค่ะทำไมแบบมันกลับมันตลปัด
ก็เดี๋ยวคงต้องไปถามดูว่าคือมันอันหนึ่งเป็นเอกสิทธิ์ของแต่ละคนนะแล้วก็เดี๋ยวก็คงต้องถามดูว่าแต่ละคนมาคิดกันยังไงข้อมูลเป็นแบบไหนเปลี่ยนแปลงไปยังไง เดี๋ยวรอให้ได้คุยกันก่อนนะครับแล้วก็ค่อยว่ากันว่าเป็นไง
อืมแต่อันนี้ไม่ได้กระทบอะไรพรรคร่วมอะไรไม่ได้กระทบอะไรเลยใช่ไหม
นะ ไม่กระทบมันเป็นเรื่องสภาฮะผมบอกไปตั้งแต่แรกแล้วว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสภาเป็นเรื่องกฎหมายของพรรคการเมืองไม่เกี่ยวกับไม่ใช่ร่างกฎหมายของครม.นะ
ท่านรองวันนี้มีประชุมสมชหรือครับ
นี่ครับ
กี่โมงบ่ายสอง